ก็เมื่อภรรยาผมอยากได้ต้นคริสต์มาสปีนี้ผมมีบิวกิ้นมาแบกต้นคริสต์มาสให้เลยไม่ได้ล้อเล่นนะไป
จริงเหรอ ขึ้นบ่าอย่างนี้เหรอ
บิวกิ้นช็อกทุกคน
ฮะ
ถึงเวลาแล้วที่บิวกิ้นจะเขย่าบิวกิ้นเป็นธีมแบบเพิ่งย้ายบ้านใหม่ กิน
มันจะไม่เสร็จไปตรงเนี้ย การจบตำนานของไปครับ
อ่า
ไปครับเมีย
เมีย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันใน Vlogmas ep สุดท้ายของปีแล้วหรือเปล่า Vlogmas ปีนี้ก็คือกูมาสเลอไปแล้ว ลง 11 คลิปมาสเลอไปแล้ว 20 ก็รู้แหละว่าคลิปนี้ลงอ่ะน่าจะผ่านคริสต์มาสละ แต่ว่าก็จะยังคริสต์มาสอยู่ดี มาสเลอวันนี้คือมารับบทนางติดไฟต้นคริสต์มาส แต่ว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอแบบลูกค้าเคลียร์ใดๆก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปติดไฟต้นคริสต์มาสของสเลอแล้วเดี๋ยวนอกจากต้นคริสต์มาสของสเลอวันนี้ ถึงเวลาที่พีชี่จะขึ้นต้นคริสต์มาสบ้านตัวเองแล้วค่ะผ่านมาหลายบ้านถึงตาบ้านกูละในวันสิ้นปี ระหว่างรอลูกค้าและพี่ลูกกอล์ฟและแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาขึ้นต้นคริสต์มาสด้วยกันในปีนี้ ขอกินซาลาเปาก่อน รู้ยังตอนนี้สเลิฟมีขายเมนู breakfast แล้วสเลิฟคือมาไกลแบบไม่น่าเชื่อ เริ่มต้นที่ก๋วยเตี๋ยวตอนนี้มีทุกอย่างมีข้าวมีล่าสุดจะมีแบบไก่ทอดหาดใหญ่ส้มตำอะไรก็ขายแล้วก็มีอาหารเช้าด้วยมีทุกอย่างยกเว้นชาบู ไม่เป็นไรเราเข้าใจในเรื่องของการดำเนินธุรกิจ ตอนนี้ London ฝนตกสนั่นมากพายุเข้าสุดๆ คือไม่รู้จะแบกต้นคริสต์มาสยังไง แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะวันนี้เรามีผู้ชายร่างกำยำ2คนมาช่วยเราแบก ชายร่างกำยำคือน้องบิวกิ้น
ฝนตกจะพายุเข้า
ก็
แบกต้นคริสต์มาส
วางตรงนี้ลูกกอล์ฟเขาเดินมาเขาจะได้เห็นเลย
วางตรงไหนนะบิวกิ้น ก็คือเข้าร้านมาเป็น centerpiece
เขาจะได้เห็น
คือจะบอกว่าบิวกิ้นมาเล่นกับพวกเราบ่อยมากเลยติด
สงสารน้องอ่ะ
ใจเราเหรอ แอบชอบพวกเราปะเนี่ย
สุดๆครับพี่
ไม่แต่ว่าบิวกิ้นพูดมีเหตุผลเอาไว้ตรงนี้ไม่ได้หรอ หรือไฟมันไม่ถึงตรงนี้
What จริงเหรอวะ
like yes
พี่ตรงกลางจะขวางเลยฮะติดข้างบนแล้วก็ให้มันห้อยหัวลงมา
บิวกิ้นอันนี้เป็นรอบซ้อม
รอบสอง
อันนี้ทำแบบเร็ว
เร็วคืออะไร
เร็วๆทำไงครับ
ๆบิวกิ้นแต่งคริสต์มาสไหมปกติอะ
หมายถึงว่าแต่งตัวเหรอครับ
หมายถึงว่าแต่งต้นคริสต์มาสไหม
อ๋อไม่ค่อยเลยครับพี่
งั้นพี่กินรับบทถือหางไว้ให้หน่อยนะชอบจังเลยมีคนมาถือหางกัน
ได้ครับ
ถือหาง
เราหมุนต้นไหม
โอเค
พี่จะได้
อ๋ออุ้ย
สุดยอด
เฮ้ย
Teamwork makes the dream work
ทีมเวิร์ค
เอ้ยพี่ชี่ work ไปหมุนหมุนหมุน
พี่ติดไฟต้นคริสต์มาสเป็นปะเนี่ย
ไม่เคยติดเลยไง
บ้านเธอฉันก็ติด
ใช่พี่ชี่ไปทำให้โอ้แบกเมียหมุน
เดินถือหาง
นี่ไงได้แล้ว
โอ๊ย
อ้าวบิวกิ้น
ตลอดไป
ตลอดไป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 มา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 
ไป เมื่อภรรยาผมต้องการต้นคริสต์มาส
มาตรงนี้ There you go, perfect.
น้องว่ามันจะ
ความสวยเป็นเรื่องแน่ใจ
อ้าวมันสวยพี่ชี่
มินิมอลมาก
อ้าวแล้วมันสวยไหมล่ะ
สวยสวย festive เลย
จบแล้ว
นี่เราพันไฟปุ๊บข้างล่าง festive เลยนะพี่
บิวกินอย่าดับฝันพี่
ฮะ
ตรงคอนโดใหม่พีดาที่ควรจะมีเหมือนเป็นแบบตลาดคริสต์มาสวันนี้
อ่า
เราก็จะมีขายต้นคริสต์มาสที่เป็นต้นสนสดต้นสนจริงอย่างเงี้ยแหละ พอดีพี่ลูกกอล์ฟอ่ะเขาเพิ่งไปแบกมาต้นหนึ่งให้เฉลิม
แล้วคือสามีนางก็ไม่แบกให้นะ
ทำไมอ่ะ
ภาษาอังกฤษมันจะมีสำนวนเรียกว่า can't be arsed ว่า CBA อ่ะ
คือแบบ
can't be arsed
ไม่สนน่ะ
คือมันแบบกูไม่แคร์
พี่เพิ่งเจอคนที่อินคริสต์มาสขนาดเนี้ย
ฉันเหรอ
มันมีคนที่เหมือนอินอ่ะเยอะแต่ว่าถ้าเป็นรอบตัวเราถ้าเป็นรอบตัวพี่อ่ะพี่ว่าพีชชี่อินสุด
มันมีมนุษย์ ก็
get ปะแต่มันก็ดีเพราะว่าล่าสุดที่ได้ต้นไม้จากพีชชี่ไปพี่ก็
ปฏิเสธยาก
happy ไง
นี่ไง จอย festive
บิวกิ้นมาเร็วเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวมาหมีบอกว่าพี่ไม่ดูแ
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่
ใช่ใช่เข้าไปแล้วมา
ล เป็นมาเร็วเดินไปก่อน
ฮะ
<laughs> ตอนนี้จะไปที่ตรง
อ๋อ
Spitalfields Market
อ่ะ
นะครับซึ่งเดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนนะพีชชี่
ค่ะ
ปีหน้าจะไม่แบกเพราะอะไรเพราะว่าปีนี้เจอ solution แล้วว่า
ก็คืออีต้นที่เอาไปปลูกใหม่
ปีนี้พี่เช่าต้นคริสต์มาสมาบิวกิน
มีแบบเช่าด้วยเหรอฮะ
ขอให้เป็นความรู้ที่น่าสนใจขออนุญาตเดินไปด้วยนะบิวกินนี่ขอถ่ายได้ไหมคะ
ได้เลยครับพี่โอ้โหมาถ่ายมาขนาดนี้แล้วฮะ
โอเค <laughs> ก่อนหน้านี้พี่ไม่เคยเห็นว่ามี service นี้ก่อนหน้านี้มานั่งถกกันว่าเฮ้ยเราจะซื้อต้นจริงหรือต้นปลอมก็แบบถ้าต้นจริ
เหมือนกัน อันไหน sustainable กว่า
งมันก็จะมีความแบบว่าเฮ้ยมันก็จะได้
อืม
feel แต่ว่าต้นปลอมมันใช้ได้นานคราวนี้ก็คุยกันแค่นี้จนมาปีนี้พอพี่ชี่ให้ของพี่ที่จะแต่งบ้านมาพี่ก็รีบทำการบ้านพอทำการบ้านปุ๊บพี่เจอว่ามันมีประมาณ
อ่า
5-6 บริษัทที่เขาทำเป็นลักษณะ service ของการเช่าต้นคริสต์มาส
เป็นต้นจริงเหรอครับ
ต้นจริงคือเขาปลู
ใช่
กก็คือมาพร้อมกระถางคือเป็นเหมือนแบบว่าปลูกในกระถางคราวนี้ความยากก็คือว่าอยู่ต้องรีบจองเพราะมันจะมีจำนวนจำกัด
อืม แล้วเราต้องรดน้ำต้องอะไรไหมฮะ
ใช่ก็คือเนี่ยต้นที่บ้านพี่เป็นต้นจริงก็คือว่าต้องดูแลน้องเหมือนต้นไม้แล้วพอหลังจบเทศกาลเขาจะมา
แล้ว
เขาจะมาเอาไปปลูก
อ๋อ
เป็นต้นใหญ่ไหม
ซ้ำเป็น
ใหญ่ก็ประมาณนี้นะสูงเท่าบิวกิ้นเลยนะต้นไม้ของพี่อะ
ต้นใหญ่ เหรอแล้วมันจะไม่ตายเหรอหมายถึงว่าพอมันหนาวอ่ะ
ไม่เพราะว่านี่มันเอาแล้วไงต้นคริสต์มาสมันหนาวมันจะไม่ตายพี่ว่าเขาปลูกในสภาพนั้นไหมมันเป็นต้นไม้ที่
เอาเหรอ
เป็นคำถามที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
โทรเข้าพุทโธพุทโธได้
เหรอ
เลย
ไหมพี่ว่าต้นคริสต์มาสมันโตในสภาพนั้นนะบิวกิน
สภาพหนาวหนาวใช่ไหม
มันเหมือนกระบองเพชรที่อยู่ในทะเลทรายอ่ะ
อา
ฉัน่คิดว่าป่าที่เป็นป่าหนาวๆก็เป็นป่าสน
ป่าสนอ่า
อยู่จะต้องเช่าแล้วนะ
รับเรื่อง
เมื่ออยู่เช่าเป็นการจบตำนานของไปครับ
อ่า
ไปครับเมีย
เมีย มันเกินไปที่จะให้น้องเดวิดอียอมาแบกต้นคริสต์มาส
โอ้ยได้ครับสบายมาก ครับ
You sure?
หนักไหมอะ
<laughs>
ได้ครับสบายมาก
เป็นหนุ่มอังกฤษเหรอ
ไม่แล้วนี่จะบอกว่ากูบอกพี่ที่แล้ววันนี้ไม่มีพายุต้นคริสต์มาส
อะไรหรอทุกคน
ทุกคนวันนี้มีพายุจริงๆไปมา
ไปแล้วไปแล้ว
ดูภาพดิ
ก็รออยู่
ดูภาพ
มันยังไม่ถึงอีกเหรอร้านขายโอเค
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่มันจะเลี้ยวพูลสตรีทแล้วดิ
เราจะนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
ไป
อ๋อ
ไม่ตอนแรกภาพในหัวคือบอกว่าซื้อที่ Spitalfields นึกว่าซื้อในตลาดตรงอันข้างหลังเนี่ย
อ่า
ว่าอยากได้เตาผิงแบบนี้ไว้ที่บ้านจังเลย
โอ้โหพี่ชี่ใหญ่มากพี่ว่าต้นนั้นได้
คนขายอยู่ไหน
Good question.
No bigger, no smaller ones.
Show us everything.
Sold all the smaller ones.
Oh.
They are all just big and wide and.
นี่มันมี shape ของมันแต่มันไม่ได้ไง เพราะว่า
อุ้ยอันนี้มันใหญ่ไปแม่
It's too big.
Yeah.
ก็เมื่อภรรยาผมอยากได้ต้นคริสต์มาส
So then take.
<laughs> บิวกิ้นช็อกกูอยู่อยู่ดีพี่ก็มาอยากต้นคริสต์มาสอย่างเงี้ย
ดูดิดูท่าแล้วมีย่อขาอย่างนี้ด้วย
Do you like this one?
I kind of do, but they're like really fluffy.
It's more small and fat.
Go for that one.
Go for this one.
หรอ พี่ ว่า
Okay, talk to the tree. Let's see if there's some, if
เรารู้สึก ไหม
there's any connection.
I'm not. What the hell? I'll go have a look the one in the corner for the last time and I'll make a decision if that's okay.
Okay, good.
Would you be able to wrap it if I take this one?
No, we can't rewrap it. It's open.
Oh, okay. So you don't have the machine to wrap it today?
No.
Yeah, okay, go for that one.
Okay, cool. How much is it?
70.
พี่ตัดสินใจละ
70 เท่านั้น
เป็นต้นไหนครับพี่
เป็นต้นนั้นแหละที่มัน wrap มาแล้วต้น
จะได้แบกง่าย
ใช่
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
Good. 70
ผมก็โอเคนะ
สวยๆนะมันจะไม่ตั้งนะ
แต่ค่ะ เอาเหรอ Wait, what? อุ้ยถ้าชีมตั้งไม่ได้มันก็จะยากนะแต่ว่าเขา wrap ให้ไม่ได้เขาไม่มีเครื่อง
ก็ไม่ต้องแรปไง
wrap เราจะไปแบบฟูๆเหรอ
See, look, now you've took the open one.
เฮ้ย
Muscle man.
น้องว่าไง
ผมว่าต้องแบกล่าง
บิลกิน
น้องมาพี่เองไม่เอา พี่ไม่ได้เอาน้องมาทรมานแบบนี้
บิลกินไม่เป็นไรเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ no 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 พี่มีวิธีที่ดีกว่านี้
เนี่ย จริงเหรอ
เหี้ยมาก่อนพี่
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไปมันต้องไปอย่างนี้เลยไปเลย
จริงเหรอ
พี่ไม่ได้ล้อเล่นนะไป
ขึ้นบ่าอย่างนี้เหรอ
บิวกิ้นช็อกทุกคน
ฮะ
บิลกินไม่ใช่คนเดียวที่ช็อก
ทุกคน
สอนภาษาอังกฤษชื่อดังจากสถาบันแองคริสสู่คนแบกต้นคริสต์มาส
ฝนจะตกจะมีพายุผมต้องซื้อต้นคริสต์มาสให้มัน
ไปครับเมียไป
อย่าแทงหน้าน้องกูก่อนเลยมันขึ้นได้ใช่ไหม
โบกโบกเลยเหรอพี่
พี่ว่าถ้าอยู่เป็น backpack อะได้เลย
ใช่โบกเลย
มันแพงกว่า Uber เยอะไหมครับ
เยอะอยู่ฮะอย่างพี่นั่งมาประมาณ33แต่ว่าถ้า Uber ประมาณ18 ใช่
โอ้ครึ่งครึ่งนะพี่
ใช่
ไม่จะบอกว่ามันสวยมากเลยต้นเนี้ย
น้องก็รู้สึกว่ามันสวยตอนแรกอะที่พีทไม่กล้าจะเอาอะเพราะว่าเขาไม่ได้ wrap แล้วพีทกลัวคนแบกลำบากเว้ยขอบคุณนะ
จะมีพายุฝนจะตกเมื่อเมียมันจะเอาต้นคริสต์มาสกูก็ต้องซื้อต้นคริสต์มาสให้มัน
โอ้ยโอ้ย
เป็นไง
ขอบคุณนะคะ
คุณดูไว้ all the things you do for love
ขอบคุณนะคะเธอ
อยากได้ต้นคริสต์มาสดีๆอ่ะถ้าไม่มีผัวสั่งให้เขามาส่งเถอะ
เย้
ว่าไป
<laughs>
พี่อาจจะฝากกระเป๋าไว้กับน้องพี่ถ้าพี่ไม่รักเธอจะไม่ทำอะไรอย่างงี้นะ
น้องก็รักพี่นะ
แล้วแต่ตอนเนี้ยจากพระเอกอะระดับพันล้านสู่ผู้ประสบภัยดีกว่า
บิวกิน
อะไรครับพี่
พี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรเลยครับพี่
ตอนนี้ผมสภาพผม
หล่อมาก
หยุด
เมียกรีดกระจายหล่อมากเล่นกระจายเด็กสาวเด็กสาวใจสั่นก้านข้างบนอะหักได้แต่ว่าหลังคาอย่าหัก
UK สภาพ หยุด
<laughs> ตอนนี้ใจสั่นมาก
ไม่หักไม่หัก
ผลตอบรับจากเพลงที่ปล่อยไป
ยังไม่ปล่อยเลยครับพี่ ก็ดีดี
ก็ปล่อย teaser ไปเป็นไงคะ
ก็ดีดีดีนะครับก็รู้สึกว่าเราแบบปล่อยงานถี่ขึ้น
ปีนี้น้องปล่อยเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องนะมา London ตั้งแต่เราเจอกันก็2เพลงแหละก็ไปเยอะไปฟังกันนะเพลงที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุดก็ยิ่งดุยิ่งชอบ
ตามนั้นค่ะ
ยิ่งดุยิ่งชอบเลยชอบเธอ
ดูโรแมนติกสุดๆ
Two shot two shot
เป็นแบบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มา London คนเดียวเหรอครับ
เปล่าครับ
อันนี้กูจบเลย ปิด job กูเร็วมาก
<laughs>
ท่ากูทุลักทุเลมันเป็นการขายเพลงด้วยท่าที่ทุลักทุเลมาก
ก็เมื่อภรรยาผมอยากได้ต้นคริสต์มาสปีนี้ผมมีบิวกิ้นมาแบกต้นคริสต์มาสให้
งงไปหมดถึงแล้วจ้า หนึ่งชั้นค่ะ
มันจะมีกี่ครั้งในชีวิตที่เราได้อยู่ในลิฟต์กับบิวกิ้นและต้นคริสต์มาสวะ
ทุกคน
I'm so sorry.
แล้วหันมาก็คือสตีเฟนนอนเป็นศพอยู่ขอบคุณนะคะเชิญค่ะ
Hi สวัสดีครับ
God, oh my god.
อุ้ยอันนี้คือหมา
น้องเป็นมิตรไหมอ่ะ
น้องเป็นมิตรสุดๆขอโทษในความรกด้วยนะทุกคน
1,000,000% Darling
เพิ่งย้ายบ้านขอบคุณนะคะสตีเฟน this is Billkin
Hi สวัสดีครับ
Billkin this is Bilky Bilky he knows พี่ลูกกอล์ฟ
Hello darling Hi darling
แล้วไงแม่เหมือนหมา
มันหมาตัวใหญ่เท่าหมาเลย
บัมกินเอ้ยไม่ใช่บิลกิน meet บัมกินนะคะถ้าเขาหาเธออ่ะมันจะเป็นประวัติศาสตร์มากเลยนะพอบัมกินเขาไม่ค่อยเข้าหาคนแปลกหน้าเขาไม่ค่อยเข้าหาคนแปลกหน้าเวอร์มาก เวอร์มาก เฮ้ย พี่กิน
เป็นแบบในฉันเห็นแววตานางฉันให้อะไรเธอไปตั้งเยอะ
แต่อ้อนแต่ออก
ทำไมเธอถึงไม่สน
กับผู้ชายที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก
ครั้งแรกกูซื้อของขวัญกูทำอะไรให้มึงเยอะ
ผู้ชายที่เจอนะ
มองกูอย่างเงี้ยมองกูอย่างเงี้ย โอเค
เธอว่าเธอโดนแมวฉันตกแล้วหรือยัง
มันน่ารักมากเลย
ชาวมัมมี่เธอก็คือบอกว่าแบบถึงเวลาแล้วที่บิลกินจะเขย่าบิลกี้
ดูดิมันหลับตาเคลิ้มเลย
แม้แต่บัมกินก็มาหาเขาอ่ะอันนี้คือแบบไม่ปกติสุดๆเวอร์มากละมุนเกินเนี่ย
พี่เดินไปสิ
ทุกคนมาค่ะขึ้นต้นคริสต์มาสปีนี้กัน finally กับพี่บิลกิ
เย้
น
ไม่เคยเลยครับพี่อันนี้ซื้อหม้อมา
เฮ้ย นี่เรา
แซวกล่องซะได้ทุกคน
อ๋อ
นี่มันเป็นกล่องรีไซเคิลที่เขียนว่า
อามา
Christmas Decor
อ๋อ
ปีนี้ไม่มีธีมไม่มีอะไรเลยทุกคนเป็นธีมแบบเพิ่งย้ายบ้านใหม่นะคะก็คือขึ้นไป
แต่ว่าต้นคริสต์มาสก็เป็นต้นคริสต์มาสที่พี่แบกมาให้กับบิวกิ้นเมื่อกี้นะ
ใช่เพราะฉะนั้นมันจะเต็มไปด้วย memory แล้วใช่
แค่นี้มันควรจะต้องพอแล้ว
ประมาณนี้
อะไรก็ได้
พี่อยากจะชอบให้มันไม่ต้องแตะ
กินพี่ว่า
กินอันนั้นมันต้องเป็นที่ของดาวกิน
อ๋อ
กินอันนั้นติดดาวกิน
นี่แหละ อ๋อ
คือมันจะมีความเวอร์ที่มันต้องมีดาวเธอปกติอะ
ใช่
หนักข้างหน้าเนาะเพราะข้างหลังไม่ค่อยมีใครดูแล้วว่า
ใช่เราแต่
แถบฝั่งนี้
เราเน้นแบบเราเน้น visual
เน้นมุมนี้เพื่อการถ่ายทำ
ใช่ ไม่จริงๆคือเราเน้นมุมที่เพื่อนบ้านเห็นตอนไปแต่งบ้านพี่ลูกกอล์ฟก็คือเพื่อนบ้านต้องเห็น
อ่า อุ้ย ของขวัญจากปารีส
ใช่คือแต่ละปีอ่ะพี่ก็จะแบบมีชิ้นที่มันเป็นแบบชิ้นเขาเรียกว่า statement piece อันนี้เป็นชิ้นใหม่ชิ้นเดียวของปีนี้
นี่ปกติเวลาเรามาแต่งต้นคริสต์มาสอย่างเงี้ยเราจะต้องถาม 2024 เป็นไงบ้างให้เลือก3คำภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นี่
2024นะ
เป็นไง reflect หน่อยพีชี่ก่อน
โห
เป็นปีที่แบบ a lot going on อะ
สามคำเท่านั้น
เออ เริ่มที่พี่ลูกกอล์ฟเลยค่ะ
อ่ะ chaos เป็นปีแห่ง chaos เพราะว่าย้ายบ้าน แล้วก็แบบผ่านหลาย ๆ อย่างมาอันที่สองก็คือ patience เป็นปีแห่งความอดทนของผัว เพราะว่าผัวอดทนมาก เพราะว่าเราแบบนึกออกไหมผ่านอะไรบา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  แล้วคำสุดท้ายก็คือคำว่า peace
โอ้
เจอความสงบสุขท้ายปี เพราะจบทุกอย่างมีความสุข
Billkin ต่อได้เลยค่ะ
Traveling ผมเดินทางเยอะมากปีนี้
การเดินทางเป็นปีการเดินทาง
เพราะผมไปทัวร์คอนเสิร์ตมา
Yes
ต้นปีคำที่สอง
ฉันเนี่ยมันต้องเปลี่ยนมุมกล้องให้พีชี่ตลอดเลย
ฟิล์มของผม เพราะว่าหลานม่า on แล้วผมก็ถ่ายหนังอีกเรื่องหนึ่งคือหลังจากที่แบบห่างหายไปจากการแสดงไปนานอะไรเงี้ย
ภาพยนตร์ โอเค
ปีนี้เป็นปีที่แบบทั้งได้ทำงานใหม่ แล้วก็เป็นปีที่หลานม่าแบบเดินทางไปทั่วโลกด้วย
โอเค
คำสุดท้าย student ครับเป็นนักเรียน
เป็นนักเรียน เอาดีๆ กลับมาเป็นนักเรียนอีกครั้งรู้สึกไงวะจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคนนะ
ผมปรับตัวเยอะเหมือนกันนะลูกกอล์ฟเพราะว่าด้วยงานที่เราทำอ่ะเราหลุดไปจาก routine
ไปเลยเนาะ
การไปนั่งอยู่ในคลาสการแบบคือผมไม่ได้จับแล็ปท็อปมาแบบตั้งแต่ผมเรียนจบอ่ะแบบ3 ปี2-3 ปีอ่ะไม่ได้
แล้วมันก็ต้องปรับตัวเยอะด้วยเพราะอะไร เพราะอยู่ที่นี่เขาชื่อเดวิดไง มันคือการเปลี่ยนตัวตนเลยนะ
ตัวตน
เฮ้ย การเป็นเดวิดใหม่
เดวิดเลยเหรอ
เดวิด แล้วตอนนี้ก็คือ Billkin จะเอา
เอา
บิวกี้อ่ะวางบนต้น
อยู่บนนี้เลยขึ้นไปเลย
เป็น tongue twist นะตอนนี้ Yeah, that's cute. Where did อันนี้เป็น
อันนี้น่ารักเข้าเลยอ่ะ
มันกระเทยมากเลยอะ
อันนั้นสุดๆไป
ฉันเริ่มอยาก
พีชี่อะเปลี่ยน topic สามคำเร็ว Billkin เขาเลือกไปแล้ว traveling film แล้วก็ student อยู่แล้วเร็ว
เอออะไรร่วงมาแล้ว
แตกเหรอ
อุ้ยถึงเวลาของน้อง
Oh my god I'm so sorry. Oh my god, oh my god, oh my god.
It's okay ทุกคนอยู่ในความสงบ It's already broken น้องคืออุ้ยเป็นตำนานมากเลยอะ
Billkin พี่ไม่ได้ทำเลยอ่ะ กูแหละ กูใกล้สุดเลยอ่ะ
ไม่รู้ทุกคนจำได้หรือเปล่า แต่ว่าน้องคนนี้คือน้องที่พี่ซื้อมาตั้งแต่แบบประมาณคริสต์มาสแบบ
แล้วน้องแตกไปแล้วเหรอ
3-4 ปีอ่ะใช่น้องแตกตั้งแต่แรกซื้ออ่ะซื้อปุ๊บแตกปั๊บอ่ะถึงบ้านแล้วแตก แต่ว่าเรารักเขาที่เขาแตก เราก็เลย keep เขาที่เขาแตก แล้วปีนี้เขาก็แตกอีกแล้ว
เราตั้งชื่อเขาว่าน้องแตกไหม
น้องแตก
อันนี้ถือว่าเป็น Billkin มาเจิมเลยนะ
ตรงไหนก็ได้เหรอ
ตรงไหนก็เลยนะ
ที่น้องคิดว่าดี
มันต้องแบบให้มันเห็นแบบสลวยสลวยนะ
อ่ะ you จะเอาไว้ตรงไหนดี เออ เออ มันห้อยได้อยู่นะ
ล็อกก่อนล็อกก่อน
ได้ไหม แบบไม่มั่นใจด้วยแบบเชื่อใช่ปะวะเออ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 
สวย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 
เออ
อุ้ยได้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 
มันจะหล่นไหม
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นเออ
แล้วก็ react แบบพี่ลูกกอล์ฟ
ไฟลงจบเลยอ่ะ
ไฟต้องมาม้วนอีกทีหนึ่ง
คือพีทก็มีอยู่บ้าง
Oh my god
เยอะมาก
ก็มีอยู่บ้าง
No เดี๋ยวพี่จะไปสเลิฟเลยเย็นนี้กูได้แล้วกินไม่ต้องไปซื้อแล้ว
เขามาดอย bubble บ้านดิฉันไปค่ะ
พีชชี่เดี๋ยวกูคืนโอ้ยจบแล้วจบจบจบ ขอบคุณค่ะได้แล้ว
เย้
เย้สเลิฟรอดแล้วที่เหลือหนูขึ้นต้นของหนูเลย โหนี่ก็เทยมากเลยพี่ชี่ Oh my god, these are so gay, they're so camp. No, seriously. ผู้ชายก็นั่งดูบอลกันไปอยู่
อันนี้เป็นกิจกรรมที่แบบปกติมากเลยในทุกครั้งในทุกปีที่พีชแต่งต้นคริสต์มาสอะข้างหลังก็จะเป็นสตีเฟนนั่งดูบอล
ดูบอล
ไปเรื่อยๆ
เอาเออ
โอ้
ทุกอย่างเกิดขึ้นจากอะไรอะจากอีน้องอ้วนตัวนี้หรอ
Yes.
เพิ่มมาหนึ่งตัวก็คือต้นไม้ล้มได้เลยหรอแต่ว่ามันควรจะลงก่อนพีชลืมอะเขามี
โอ้ไม่ได้ว่ะ Oh,
skirt
now what do we do? Do we lift it or
ใช่มาสี่
Yeah. มา
เฮ้อ
One, two, three, go.
หรือยัง
Come forward a bit.
Now what?
หรือยัง
Come forward a bit.
หรือยัง
Okay.
พี่ว่ามันต้องหมุนไปฝั่งนี้เพราะมันต้องพิงไง อันนี้ต้องหมุนไปนี่
ด้านไหนอะแต่งไปแล้วฉ่ำเวอร์
There you go. Oh, no, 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 what?
ด้านไหนวะ
ไม่ล้ม
ล้มอยู่นะ
ล้ม ไม่ล้ม
Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So
น้องเขาก็อยากช่วยเนี่ยน้องแมวแต่มันช่วยไม่ได้ นี่ไงนี่ไง โอ้ยตายละสงสารสตีเฟนเหมือนกัน สวยมาก สวยมาก
บิวกี้ก็คือ
Chewing on my leg.
บิวกี้ก็คือเล่นแบบ
Side 12 months.
เนี่ยดูดินางก็คือเล่นไฟสุดฤทธิ์อันนี้ดูสิ มันจะไม่เสร็จกับตรงเนี้ย มันจะไม่เสร็จกับตรงเนี้ย ให้เธอเป็นเกียรติไงบิวกิ้นวางดาวให้หน่อยมา
มันพร้อมกันสิวางพร้อมกัน
วางเฮ
แล้วผมจับพี่ผมจับ
้ย
แตะศอกเหรอ
เหมือนกวดน้ำอ่ะ
โอ้ย
เราก็แตะศอกกันไปอย่างเงี้ยเหรอคะพหุวัฒนธรรมอะ
ไป หนึ่ง พหุวัฒนธรรมเราแบบวางดาวด้วยกันหนึ่ง
อ่ะ
เอามันไม่ได้อยู่บนนี้เหรอ
จริงๆมันต้องอยู่แต่พี่ต้องไปตัดมันก่อน
อ๋อ
ก็ถือว่าแค่นี้เราก็ทำพอเป็นพิธีขอบคุณค่ะวันนี้
โอเค
Vlogmas happy
ขอบคุณครับ
ผิดอัน
Oh my god อุ้ย
โอ้
เอ้ย
แล้วพอจบซีซั่นก็ต้องมานั่งเก็บทีละลูกเนี่ย
ใช่
อืม
แล้วจริงๆเขาจะมี
เสียงฮือเมื่อกี้
แล้วมันไม่เศร้าเหรอ
มันก็เป็นช่วงแบบ New Year มันก็เหมือนเป็นการแบบเริ่มปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เหมือนเขาจะวางไว้ถึงแค่วันที่เท่าไหร่ของมก
ไม่เกิน10 ไม่เกิน10 Jan ใช่
10 มกราอ่า
มกกะเนี่ยเขาต้องเอาลงแล้ว
เพราะมันก็จะแบบว่าเป็นแบบ bad omen แหละเฮ้ยวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ทั้งสองคนขอบคุณที่มาแจมในทุกๆ ep เลยความยังไงอยากรับไหว้นะขอบคุณ
โอ้เดี๋ยวขอบคุณครับ
ขอให้เพลงทุกเพลงของน้องวนกลับมาทุกปีเหมือนกระแสไปครับเมีย
ขอบคุณนะคะ
อ่ จริงเหรอพี่เป็นกระแสแบบ
มันวนอยู่นะมันก็
สามีภรรยากันเหรอ
ไม่ใช่ก็เป็นแบบ
สามีดังพันไฟ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ขอบคุณทั้งสองคนมาก ๆ เลยนะคะมาเป็นแบบว่าแขกรับเชิญสุดพิเศษมากๆใน
ขอบคุณมากครับ
Vlogmas ในซีซั่นนี้นะ ฝากบอกอะไรถึงแฟน ๆ ดีกว่า สิ้นปีแล้ว มีอะไร
สิ้นปีแล้วครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็มีความสุขมากๆขอให้สมหวังทุกเรื่องเลยครับ
ใช่
เย่ส่วนพี่ก็ไม่มีอะไรจะให้บิวกิ้นเลยนอกจากคริสต์มาสพุดดิ้งนะ
เอ๊ะ
ฮะ
คะ แล้วก็มินท์พายจำนวน 50 กล่อง
โอ้
ขอให้น้องมีความสุขมาก ๆ นะ
โอ้โห
เป็นตำนาน ก็ขอบ
Happy Christmas
Happy Christmas and Happy New Year นะคะทุกคนขอบคุณที่ตามกันมาจนถึงตรงนี้นะคะแล้วปีหน้าจะอะไรยังไง
ปีเดียว
ได้เจอกับน้องบิวกินอียอเดวิด
นะ
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามผลงานของน้องด้วยแล้วก็พวกเราด้วย
ขอบคุณครับ
บายครับ ไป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 
โอ้เหนื่อยมากเป็นต้นคริสต์มาสที่เหนื่อยมาก ใหญ่มากเหนื่อยมากสวยมาก
Alright.
That's it for this year นะคะทุกคน <laughs> ในที่สุดก็เดินทางมาถึง Vlogmas Ep สุดท้ายคลิปสุดท้ายของปีแล้วทุกคน เชื่อว่าทุกคนคงได้เห็นแล้วว่าปีนี้ของพีทมันเป็นปีที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ไม่เคยคิดว่าในวันที่เราโตขึ้นเราจะต้องมีอะไรให้ทำมากมายขนาดนี้ ไม่เคยคิดเลยว่าจากเด็กนักเรียนนอกคนหนึ่งที่มาเรียนต่อมาเจอแฟนแบบงงๆที่นี่ จะก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 ที่อังกฤษกลายเป็น British Girl เต็มตัวแล้วอะขอบคุณทุกคนที่โตมาด้วยกันนะคะ ผ่านกันมาทุกช่วงชีวิตจริงๆ ทุกคนตั้งแต่เรียนจบทำงานแต่งงานได้สัญชาติ เช่าบ้านเปลี่ยนบ้านซื้อบ้านในชื่อของพวกเราเองแล้วปีนี้นะคะ รักทุกคนโคตรโคตรปีนี้พี่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะ ได้ลองทำ merchandise ได้ลองทำรายการรูปแบบใหม่ๆ เจอกับคนใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ celebrate Vlogmas มาด้วยกันอีกปี อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่บางคนยังเรียนอยู่เรียนต่อเรียนจบ จนตอนนี้อาจจะมีแฟนมีครอบครัวมีลูก หรือใครที่ยังไม่มีเลยก็ปีหน้าจะเป็นปีของเรา ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมานะคะ ขอบคุณที่ทุกการเปลี่ยนแปลงของพี่เนี่ยมีสตีเวนมีครอบครัว มีเพื่อนๆ มีทีมงาน มีพวกเธอคนดูทุกคนที่คอย support กันมาตลอด ผ่าน Vlogmas กันไปอีกซีซั่นแล้วทุกคน weekend นี้ขอพีทแล้วก็ทีมงานพักการลงคลิปสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีปีหน้าเลยนะจ๊ะ Happy New Year นะคะทุกคน